ขอเจริญพรเจริญธรรมญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่กำลัง ฟัง คลิปวิดีโอการบรรยายธรรมอยู่ในขณะนี้ อาตมาภาพพระครูอุดรปัญญาคุณ เจ้าอาวาสวัดศรีเมืองทอง บรรยายธรรมที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมพุทธสถานอุทยานธรรมรุกขชาติ บ้านนาคำหลวงตำบลนาคาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ทาง เฟซบุ๊ก หรือทางโซเชียลแห่งนี้ถ้าญาติโยมสาธุชน ต้องการ ก็ให้เปิดหา รับฟังได้ วันนี้จะขอยกเอา หัวข้อธรรมที่ว่าโลกธรรมแปด มาบรรยาย โลกธรรมแปด ธรรมครอบงำสัตว์โลก เรียกว่า โลกธรรม สัตว์โลกย่อมเป็นไปตาม ธรรมนั้น โลกธรรมแปดนั้นมีอยู่ หนึ่ง มีมีลาภ เสื่อมลาภ มียศ เสื่อมยศ มีนินทาแล้วก็สรรเสริญ แล้วก็มีสุขมีทุกข์ ทั้งแปดอย่างนี้ เป็นธรรมที่ ครอบงำสัตว์โลกอยู่สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามธรรมนั้น สัตว์โลกก็หมายถึงมนุษย์เรา มนุษย์เรามีอยู่สอง ประเภทด้วยกัน หนึ่งปุถุชน สองอริยชน ไม่ว่าปุถุชนหรืออริยชน จะถูก โลกธรรมทั้งแปดอย่างนี้ครอบงำหรือว่ากระทบด้วยกันทั้งนั้น ที่ว่ามีลาภนั้น อะไรคือลาภ ปัจจัย เครื่องอาศัยของมนุษย์เรานี่มีอยู่สี่อย่างก็มี อาหาร ที่เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย อันนี้มีความจำเป็นสำหรับชีวิตของมนุษย์ ถ้ามนุษย์ได้ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมา ในสิ่งที่เราต้องการก็เรียกว่าลาภ นะ สิ่งที่เราต้องการเราได้มาก็ถือว่าลาภ แม้แต่ สามีภรรยาบุตรธิดา เมื่อเราได้มาก็ ชื่อว่าเป็นลาภเหมือนกัน หรือสิ่งที่มีชีวิต และไม่มีชีวิต ถ้าเราได้มา ถ้าเราต้องการแล้วได้มานั้นเรียกว่าเป็นลาภ นี่คือลักษณะคำว่ามีลาภ ทีนี้เสื่อมเสื่อมลาภ ถ้าเรามีสิ่งเหล่านี้มีอยู่ มันหายไป โดย ทางใดทางหนึ่ง จะสูญหายไปโดยทาง มีคนมาลักขโมยไปหรือว่ามันเสื่อมไปโดย เหตุใดเหตุหนึ่งก็ตามเรียกว่า มันเสื่อมลาภ ทุกคนก็จะต้องเจอกันอย่างนี้ ทั้งได้ลาภทั้งเสื่อมลาภ หรือถ้าผู้ที่ไม่เคยได้อะไรในสิ่งที่ต้องการก็ว่าก็ชื่อว่าเป็นเสื่อมลาภเหมือนกัน คือเคยยากจนก็เคยจนอยู่ตลอดอย่างนี้ก็ถือว่า เสื่อมเหมือนกันเสื่อมลาภเหมือนกัน ทีนี้มียศ เสื่อมยศไป มียศกับยศเนี่ยมันถ้าแยกออกมันมีอยู่สามสามอย่าง หนึ่งอิสริยศอิสริยยศได้แก่ตำแหน่ง หน้าที่ที่เขาตั้งให้ สอง เกียรติยศได้แก่ชื่อเสียงคุณงามความดีที่ เราทำขึ้น นะ เราก่อขึ้นเรา สร้างขึ้นเราก็ได้มี คนมีชื่อเสียง มีความดีที่คนให้คำยกย่อง สรรเสริญ ตามความเป็นจริง อันนี้เรียกว่าเกียรติยศ แล้วก็ บริวารยศ บริวารยศคือมีผู้ เคารพนับถือ ใน ตัวของเรา อันนี้ก็เรียกว่าบริวารยศ ทีนี้ ยศ อะไรก็ตามทั้งอิสริยศ และ เกียรติยศ และบริวารยศ ถ้าเราได้มา ได้ อย่างเช่น ตำแหน่ง อิสริยศก็ได้แก่ตำแหน่ง นับตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้าน นี่ก็ถือว่าอิสริยศ นายอำเภอก็เรียกว่าอิสริยศ ผู้ว่าราชการจังหวัด หรือนายกรัฐมนตรีหรือ นายกอบจนายกอบตอะไรเหล่านี้เป็นอิสริยศ ถ้าได้ถ้าถ้าได้มาก็ชื่อว่า ได้ยศ แต่ถ้า ถึงวาระ ที่เสื่อมไป อาจจะเสื่อมไปอาจจะมีหลายลักษณะ ถ้าอยู่ถ้าหมดวาระก็คงจะเป็นธรรมดาแต่ถ้าเราทำอะไรผิดพลาดไปถูกถอดไป ถูก คนนินทาขึ้นมาไม่เหมาะสมที่จะ ครองตำแหน่งนี้ หรือถูกปลดไปอย่างนี้เรียกว่าเสื่อมยศเหมือนกัน เสื่อมยศ เพราะฉะนั้นได้ เมื่อได้มาแล้วก็ต้องมีเสื่อมไปเป็นธรรมดาไม่มีอะไรจะจีรังยั่งยืน ทีนี้ นินทา นินทานี่คือได้พูดตำหนิติเตียนในสิ่งยกสิ่งที่ไม่ดีขึ้นมา พูดตำหนิติเตียนกัน นี่เรียกว่านินทา แล้วก็สรรเสริญก็ยกสิ่งที่ดีงามขึ้นมายกย่องสรรเสริญนี่ก็ว่า ได้รับสรรเสริญ แล้วก็สุขที่นี่ สุขนี้มีอยู่สองอย่าง สุขทางกายและสุขทางใจ สุขทางกายก็หมายความว่าเราได้ ทำงานก็ทำงานที่ไม่หนักหนาสาหัสสากันได้ตำแหน่งที่ดีได้ อยู่ใน การทำการงานที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีแล้วก็ได้ ตำแหน่งที่ดีหน้าที่การงานเราก็มีความ ทำงานแบบสบาย นะนี่ว่า สุขกาย สุขใจก็หมายความว่า จิตใจของเราก็ไม่มีอะไรที่จะมาทำให้เป็นทุกข์เศร้าหมอง นะ เพราะเราทำงานแบบสุจริต ทำงานด้วยความชอบด้วยความ รักในงาน อันนี้ก็จะทำให้มีความสุขในการทำงานเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสุขมีอยู่สองอย่างคือสุขกายและสุขใจ ทีนี้ทุกข์ทุกข์ก็เช่นเดียวกัน ทุกข์ก็มีสองอย่างทุกข์กายทุกข์ใจ ทุกข์กายนี่ถ้าเราจะ ยกตัวอย่างมาให้เห็นง่ายๆก็หมายความว่า คนที่เกิดมานี่ใช้แรงงานแบบ ทำงานหนักนะ ทำงานหนักตลอด ทั้งแปดชั่วโมงอย่างนี้เราใช้แต่แรงกายทำงานนี่คือทุกข์กาย เพราะเราเป็น งานงานกรรมกรหรืองานที่เราได้กระทำนั้นเป็นงานที่ลำบาก อันนี้ก็เรียกว่าทุกข์กาย ทุกข์ใจก็เช่นเดียวกัน ทุกข์ใจเวลามีเรื่อง ราวอะไรให้วุ่นวายอยู่ตลอดเวลา ในถูกกระทบกระทั่งจากคนอื่น พูดให้เราเจ็บอกเจ็บใจหรือแม้แต่ปัญหาของเรา ก็ได้รับ กระทบทางจิตใจอีกมากมายอันนี้เรียกว่าทุกข์ ทุกข์กาย เพราะฉะนั้นทั้งมีลาภเสื่อมลาภนี่คู่หนึ่ง มียศเสื่อมยศนี่คู่หนึ่ง มีนินทาแล้วก็มีเสริญอีกคู่หนึ่งแล้วก็มีสุขมีทุกข์คู่หนึ่ง ทั้งหมดเป็นสี่คู่ รวมแล้วเป็นแปดอย่าง ทุกคนเจอด้วยกันทั้งหมดนะ ทุกคนเจอด้วยกันทั้งหมด ไม่ว่าเศรษฐีมหาเศรษฐี ยาจกวณิพกเจอด้วยกันทั้งนั้นนะ ไม่ใช่ว่าเศรษฐีเขาจะมีสุขอย่างเดียวไม่ใช่ เขาก็มีทุกข์อ่ะ อาจจะวุ่นวายอยู่กับเรื่อง เงินทองของเขานั่นแหละเขาไม่เคยนอน หลับสบายหรอกพวกเศรษฐีมีเงิน จะต้องเป็น แม้แต่ คนมีอยู่สองเพศปุถุชนและอริยชน แต่ ความแตกต่างกันก็จะ ต่างกันอยู่ตรงที่ว่า ปุถุชนเมื่อถูกโลกธรรมแปดกระทบเข้าเนี่ยก็จะ กระสับกระส่าย นะ ถ้าได้ลาภก็ดีอกดีใจ จนเกินไปนะ ถ้าเสื่อมลาภก็เสียอกเสียใจจนเกินไป อันนี้ปุถุชนเรา จนหมดสติก็มี เวลาเสียใจ แต่พระอริยเจ้า เวลา โลกธรรมแปดมากระทบ กะไม่มีอะไรทำให้หวั่นไหว ไม่มีอะไรทำให้กระทบกระเทือนจิตใจ เพราะว่า ท่านเป็นผู้ที่มีจิตภาวะสูงส่ง แล้วไม่สามารถ ไม่สามารถที่จะทำให้จิตใจของท่านนี่กระทบกระเทือนหวั่นไหวเป็นทุกข์ได้อันนี้คือความแตกต่างกันระหว่างปุถุชนกับอริยชน แต่ยังไงก็ตามพวกเราที่เป็นปุถุชนอยู่ เวลาเหตุการณ์โลกธรรมมาแปดเกิดขึ้นไม่ว่าส่วนดีและส่วนไม่ดีให้เรา พิจารณาอย่างนี้ทันทีนะ สิ่งนี้ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา แต่ว่า มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา คำว่าไม่เที่ยงมันเดี๋ยวมันก็หายไป เป็นทุกข์มันก็ทนอยู่ไม่ได้นาน จะดีมันก็อยู่ไม่ได้นานจะทุกข์ก็ไม่ได้นานมันมันทนอยู่ไม่นานทุกข์ไปแล้ว และมันก็มีความ แปรปรวนไปเป็นธรรมดาถ้าเราคิดอย่างนี้เราก็จะสามารถทุเลาเบาบางใจได้นี่คือ วิธีที่เราจะต้อง พิจารณาเมื่อโลกธรรมเกิดแปดเกิดขึ้น ให้พิจารณาว่าสิ่งนี้ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราแต่ว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาอย่างนี้ก็ ทำให้ทุเลาเบาบางสบายใจได้ระดับหนึ่งใช้หลักทางพระพุทธศาสนาเข้ามาบำบัดทางจิตใจของเรา วันนี้ได้อธิบายโลกธรรมแปดมาพอสมควรก็อยากขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุข สวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังโดยทั่วกันขอเจริญพร